สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวด้ายเย็บหนังนะคะ ที่เรียกว่าด้ายโพลีเอสเตอร์นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือด้ายเย็บหนังนะทั้งหมดนี้เลยมีให้เลือกหลากหลายสีมากเลยนะคะด้ายโพลีเอสเตอร์คืออะไรคะเป็นด้ายสำหรับเย็บงานหนังนะคะ เหมาะกับเย็บมือและเย็บจักรได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเก็บด้ายเนี่ยสามารถที่จะรนไฟได้นะคะ สมมติเราทำงานใช่ไหมคะถึงเวลาเราจะเก็บปลายด้ายตรงนี้นะคะ ปลายด้ายที่ออกมานะคะ แล้วก็จุดไฟลนตรงนี้นะคะเขาก็จะแบบเป็นเหมือนกับ ไหม้แล้วก็เป็นแบบกลมๆอะค่ะติดไปกับตัวกระเป๋าหรือตัวสายนาฬิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะไหม้แล้วก็ติดไปแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเก็บงานด้วยเอาไฟรนได้นะคะ ด้ายโพลีเอสเตอร์คือด้ายอะไรคือด้ายสังเคราะห์ค่ะ ตัวด้ายเนี่ยจะเป็นเกลียวๆอย่างชัดเจนเลยนะคะ ที่เห็นในนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกลียวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มีให้เลือกถึง 3 ขนาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น P45 นะคะ P55 และ P65 ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย P55 จะมี 30 สีค่ะ P45 และ P65 จะมี 14 สีค่ะ ขนาดที่ใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับส้อมของทุกๆคนนะคะ ถ้าสมมติส้อมใหญ่ก็ใช้ขนาดใหญ่ P65 หรือ P55 ค่ะ แต่ถ้าเป็นส้อมเล็กเนี่ยใช้ขนาดเล็กสุดได้ที่ P45 นะคะ ตัวด้ายโพลีเอสเตอร์เนี่ยนะคะ ด้ายคุณสมบัติของเขาคือเขาจะไม่เป็นขุยนะคะ จะเย็บลื่นนะคะ แล้วก็เย็บง่ายค่ะ ราคาก็จะถูกกว่าด้ายลินินของทางร้านที่ขายนะคะม้วนละ 275 และมีขนาดให้เลือกถึง 3 ขนาดค่ะ มีสีนี้ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ นี่เพื่อนๆไปลองเลือกใช้ได้เลยนะคะ